ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไมรีน แล้วก็ Eizoku Suru Sekai นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก่อนนะ เกมนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีฉากภาพน่ากลัวเนาะอาจทำให้รู้สึกช็อกได้นะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจอะไรยังไงก็ระวังไว้นะคะ มา ก็ พูดไงดี มัน สรุปก็คือถ้าเกิดเราคุยกับน้องอะ่ะ มันจะไม่ไปสู่ bad end มั้งนะ มันจะได้เป็น ending ถัดๆไปใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวไมรีนขอเก็บอันที่ยังไม่ได้ตอบให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ คำตอบแบบขี้เกียจไม่อยากตอบใช่ไหม ฉันไม่อยากจะให้เธอเกลียดฉันเพราะพูดความจริงหรอก ฉันก็เลยบอกไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละให้มันผ่านๆไป อ๋อทำไมถึงชวนมาทำไมสนใจฉันใช่ไหม ฉันน่ะเห็นรูปเธอ ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กในพิพิธภัณฑ์ อ๋อฮะแล้วพอเจอเธอที่ร้านเกมอ่ะ ฉันก็เลยแบบว่านึกถึงมันขึ้นมา เธอดูคุ้นมากเลยนะ ดูคล้ายอ่ะ ฉันก็เลยไปคุยซะหน่อย อ๋อ น่าบังเอิญจังเลยนะคะ ฉันก็เคยเห็นรูปนั้นเหมือนกัน เรื่องจริงปะเนี่ย สิ่งนั้นน่ะ ตั้งโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์เหรอ อุ๊ย เขาเคยบอกว่ามันเคยมี เขาเคยมีเวิร์กช็อปวาดรูปแล้วเขาวาดรูปน้องป่ะ อาจจะเรื่องจริงก็ได้นะ รูปนั้นยังอยู่จนวันนี้ป่ะ ฉันไม่อยากจะรู้เลย เอ้ย ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าไอ้ภาพวาดนั่นมันจะมีอยู่จริงอะ ฉันก็เริ่มเหมือนเบลอๆแบบคิดนู่นคิดนี่จะพูดอะไรต่อใช่ไหม เธอหัวเราะเบาๆ <laughs> ล้อเล่นค่ะ อ้าว โดนล้อ โดนหลอกอ่ะนะ เขารู้ว่าฉันโกหกสินะ อุ๊ย ตกใจ เริ่มมืดแล้วนะคะ น่าจะเหมือนเดิมแล้วมั้ง อ่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะใช่ไหม เบลอเบลอปึ๊บ อ่ะ อ่ะ เหมือนเดิม ได้ดงได้แดง เรียบร้อย ฉันจะฆ่าเธอทุกชาติไป วันต่อมา เราก็กินข้าวอยู่ตรงข้ามกัน นี่วันแรกเลยป้าที่ได้มาเจอวันต่อมา ฉันบอกพ่อแม่ไปแล้วล่วงหน้าว่าฉันจะกลับดึกนะ ฉันจะได้อยู่กับเธอนานกว่าเมื่อวานหน่อย เธอยิ้มอายๆอยู่หลายครั้งเลย โอ้ฉันน่ะไม่ค่อยจะอะไรเรื่องความรักเท่าไหร่หรอก ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่านี่คืออะไร ฉันต้องคุยอะไรกับเธอสักอย่าง เหมือนอ่านใจได้อะ นี่ไม่ต้องบังคับตัวเองให้คุยหรอกนะคะ รู้ไหม เธอพูดเบาๆกระซิบใช่ไหม เหมือนรู้ความคิดฉัน อุ๊ย แค่ อยู่ตรงนี้กับฉันน่ะก็เพียงพอแล้วค่ะ เออฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกันอ่ะเสียงหล่อ ฉันรู้สึกเขินอายนิดหน่อยแบบรู้สึกแบบแม่ดีจังเลยนะที่อยู่กับเธอเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม รู้สึกเหมือนอยู่กับเธอมาทั้งชีวิตแน่สิอยู่มากี่ชาติแล้วล่ะพ่อหนุ่ม รู้สึกปลอดภัยมั่นคง เวลาอยู่กับคนคนนี้ แต่บางทีคุณอาจจะพูดมีประเด็นนะคะ ขอถามหน่อยได้ไหมเอ่ย หลังจากเงียบไปแป๊บหนึ่งเธอก็พูดอะไรออกมาแปลกๆ What? ถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกที่ทุกอย่างไม่มีวันเสื่อมสลายแล้วก็ คุณเนาะประโยคนี้ ถ้าเกิดดอกไม้มันไม่วันร่วงโรยอ่ะแบบนั้นมันจะยังถือว่าสวยอยู่ไหมคะ เดี๋ยวนะนี่เธอกำลังทดสอบจิตวิทยาอะไรฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เธอดูคาดหวังคำตอบอยู่เหมือนกันนะด้วยสายตานั่นน่ะ ดอกไม้ที่มีวันเหี่ยวเฉาร่วงโรยงั้นเหรอ ดอกไม้แห้งเหรอ เออก็จริงนะ เราก็เอามันมาทำดอกไม้แห้งอยู่ดีปะ คนเราเนี่ยก็มักจะหลงใหลสิ่งที่สวยงามนะเราก็เลยมักที่จะอยากให้มันอยู่กับเราตลอดไปสวยอยู่อย่างนั้นอะ อู้ กระทั่งสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงอะก็ยังต้องใช้ความพยายามอยู่เลย แล้วฉันก็ค่อนข้างที่จะเคารพนะคนที่เขาพยายามแบบนั้นอะ ฉันก็ว่าคุณน่าจะพูดอย่างนั้นแหละค่ะโดกังซัง โอเคคุยกันอะไรกันอารมณ์ดีกันไป เธอชอบคำตอบฉันแฮะ แน่ใจเหรอ จะอย่าตัดชึบอย่างนี้ เวลาแห่งความสุขเนี่ยผ่านไปไวชะมัด และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องล่ำลากันแล้ว เราจะได้เจอกันอีกพรุ่งนี้ไหมนะ ฉันรู้สึกเหมือนตื่นตระหนกนิดหน่อย ฉันยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยอ่ะ ถามสิบางทีเธออาจจะหายไปหรือออกจากเมืองพรุ่งนี้แล้วก็ได้นี่ แล้วก็ฉันอาจจะไม่ได้เจอเธอเลยก็ได้เพราะว่าฉันอาจจะไม่ว่างด้วยนะ ฉันว่าฉันเหมือนจะชอบเธอแล้วล่ะ แต่ว่าเรารู้จักกันแป๊บเดียวเองอะแต่ทำไมไม่รู้รู้สึกเหมือนด้ายแดงไง รู้สึกเหมือนเขาเรียกอะไรชะตาลิขิตให้มาพบกับเธออยู่กับเธอเลย เอาอะอาจจะแตะมือ อะไปหนึ่งที ฉันไม่อยากให้เธอไป เธอหน้าแดง จะ ไม่ค่อยดีละ ฉันขอโทษนะคะฉัน ทนไม่ไหวแล้ว ฮะ ลากเข้าข้างตึก อะ ไม่ค่อยดีละ อู้แสงแบบส่องนู่นนี่นั่น ฮะ มาเรียกับแสงประหลาดนั่น เธอให้ฉันได้เห็นรอยยิ้มเขินอายตื่นเต้นของเธอ แล้วก็พูดเบาๆ ฉันว่าไม่ค่อยดีแล้ววะ ช่วยหันไปหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากจะเตรียมตัวให้พร้อม นานี้ พร้อมอย่างนั้นเหรอ นี่ ฉันว่ามันไม่ใช่อย่างที่นายคิด นี่อย่าหยาบคายกันสิคะ ใจร้ายจังเลยนะ ฉันได้ยินเสียงเธอด้านหลังของฉัน คือหันไปแล้วใช่ไหม ใจฉันเต้นแรงมากไม่ไหวจะเคลียร์ นี่เธอเอาจริงเหรอ พ่อหนุ่มฉันว่ามันไม่ใช่อย่างที่นายคิด เราจะตรงนี้เลยเหรอ ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมนะ ตื่นเต้น ได้ยินเสียงเสื้อผ้านั่นนู่นนี่ โอ้กลัว โอ้น่ากลัว อะไรบางอย่างเย็นๆแตะที่คอฉัน นี่สินะ ในที่สุด ฉันก็จะได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับเธอ ในชาติหน้าวงเล็บ เราเพิ่งเจอกันไม่กี่วันนี้เอง แต่ว่าฉันเหมือนรอเวลานี้มานานแสนนาน ฉันเอามือเอื้อมไปจับมือของเธอที่แตะอยู่ที่คอฉัน นั่นมือเหรอ เอ๊ะ แต่มันเหมือนจะไม่ใช่มือ มันรู้สึกเหมือนเหล็กเลยอะ โซ่งั้นเหรอ ใช่แล้วจ้ะ นี่คือโซ่นะคะ โซ่ทองของใจว่ะ ที่จะอยู่บนคอของคุณยังไงล่ะ ฮะ ฉันไม่เข้าใจ ฉันก็เลยหันไปทางเธอ ว้าว เธอดึงโซ่ด้วยแรงทั้งหมดของเธอ หายใจไม่ออก ฉันจ้องเธออย่างสิ้นหวัง น้ำตาเริ่มไหลออกมา ไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เธอใช้แรงเธอบีบอัดเข้าไปอีก แล้วก็ซิบอะไรบางอย่าง เดี๋ยวคุณก็ตายแล้วล่ะค่ะ อย่างน้อยก็ คิดถึงโซ่นี้ไว้นะคะ นี่เธอพยายามจะฆ่าฉันเหรอ เธอทำอะไรบางอย่างแปลกๆ ฉันงงไปหมดแล้ว อะไรเนี่ย ฉันควรจะหยุดเธอนะ ฉันเห็นรอยยิ้มที่แสนเศร้าในดวงตาของเธอ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเธอรักฉันมาก มันต้องหยุดได้แล้วเว้ย ฉันขัดขืน ฉันพยายามดิ้นให้หลุดจากโซ่นั่น ล่วงพื้นเลยว่ะ คริงคริงคริงแกรงตึกตึกตึก เธอก็ล่วงลงไปด้วยเหมือนกัน อ๋อแน่สิ เราก็ควรจะแรงมากกว่านาง ถูกไหม ฉันแบบตอนนี้อยู่บนมาเรีย แล้วก็ ทำไมนายถึงมีมีดวะ ฉันหยิบมีดออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ กดลงไปที่หน้าอกของเธอ เอ้า ก็ จบแล้วดิ ending เพราะว่าเขาตายแล้วมันไม่ย้อนแล้วใช่ปะ เลือดเธอกระฉูดออกมา จากปากของเธอเลอะบนตัวฉัน นั่นเด้ทำไมกันคะ ทำไม เธอดูตกใจแล้ว ทำไมงั้นเหรอ ฉันเคยถือมีดมากับเขาด้วยเหรอเนี่ย ตอนไหนกัน ฉันเคยแทงคนด้วยเหรอ อ๋อ แต่ฉันอยากจะทำอย่างนี้มานานแล้ว ใช่ ใช่แล้ว ฉันน่ะเกลียดยายนี่มาตลอด ฉันถูกรัดคอด้วยโซ่นั่นมาแล้วไม่รู้กี่รอบ ทูเอ็นไหมเนี่ย ไม่ คือไมรีนเลือกข้อนี้เพราะกะว่าจะได้แบบหยุดสิ่งนี้สักทีอะไรแบบไม่ต้องฆ่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏอ๋อเปล่า ฉันอยากจะฆ่าเธอมากกว่าที่จะโดนฆ่า ฉันควรจะทำมันซะ ตาเธอก็แบบได้สูญสิ้นชีวิตและแสงไฟนั้นไปแล้ว ใช้เวลานานเลย แต่ว่ามันจบลงแล้ว ฉันจะไม่มีวันได้เจอเธออีก อ๋อ ฉันยืนขึ้นแล้วจากไป โอ้โห รู้สึกเสียใจ นิดหน่อย ฉันแอบแทรกตัวออกไปจากไอ้ช่องว่างระหว่างตึกนั่น แล้วก็เอาแต่นายตัวเปื้อนเลือดหรือเปล่า ฮะ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนอะไรบางอย่างกำลังอัดแน่นกระแทกกัน What? มองไปที่เท้าเห็นท่อเหล็กเหรอ ที่ร่วงลงมา จากตึกที่กำลังก่อสร้างปรับปรุง อ๋อ มันร่วงใส่ร่างกายของฉัน ไม่รอดอยู่ดีสินะ ร่างกายฉันนิ่งชาไปหมด ขยับไม่ได้ ฉันพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ว่า ฉันช็อกจนกว่าจะทำเสียงอะไรออกไปได้สักเสียงหนึ่งก็ไม่ได้ เลือด เลือดมันไม่หยุดไหล ไม่เป็นไรนะคะ อ้าว ฉันหันไปหาต้นตอของเสียงนั่น นั่นเธอยิ้มเหรอ เขาตายไปแล้วใช่เหรอ รอยยิ้มนั่น ใช่ฉันจำได้ ฉันก็เคยพยายามจะฆ่าเธอแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง อ้าว มันก็ลูบอยู่ดีเหรอ สุดท้ายฉันก็ทำไม่ลง ไม่เป็นไรนะคะ สติฉันเริ่มหลุดลอยหายไป โอ้โห Eternal Hell บางทีฉันอาจจะไม่มีวันหลุดพ้นจากนรกชั่วนิรันดร์นี้ได้ก็ได้มั้ง มันโอเคค่ะ ฉันมั่นใจว่า เราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะ Bad End 3 not the end ยังไม่จบจ้าอย่างเงี้ยหรอ อุ้ยค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้แล้วหลอนอยู่นะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ยอมรับให้เธอฆ่าล่ะ ฉันแบบรีแลกซ์ร่าง เออจะทำอะไรก็ทำเถอะ ทำไมเทคเปลี่ยนไป ฉันไม่แคร์หรอกนะ ถ้าเธอจะฆ่าฉันนะ เพราะว่า อ๋อมันไม่ได้ให้กดนี่ เพราะว่าฉันรักเธอ อันนี้คือ cutscene ใครบางคนในร่างฉันเหมือนใช้ปากนั่นเพื่อพูดออกมา พอได้ยินอย่างนั้น เธอก็เหมือนแบบ แน่นขึ้นใช่ไหม ในสติที่พร่าเลือนของฉัน ฉันเห็นว่าเธอเป็นยังไง เธอเคยเป็นยังไง อุ้ยความทรงจำเก่าแก่ที่สุดที่ฉันมีอยู่ในตัว นี่ด้วยเนี่ย เพราะว่าฉันรักเธอยังไงล่ะ เรื่องนี้ดีอ่ะ เธอพูด ด้วยน้ำตา ฉันพูดแล้วเธอก็น้ำตาอาบแก้ม ฉันไม่เสียใจหรอกนะมาเรีย ความรักของเราไม่ได้รับการยอมรับ คู่หมั้นของฉันอะหึงหวง แล้วก็ ฆ่าฉันทิ้งเหรอ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันเลยนะคะ อย่าทิ้งฉันไป ฉันจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีคุณอีกแล้ว ฉันน่ะอยากให้เธอมีความสุขนะมาเรีย ฉันอยากให้เธอมีชีวิตต่อไป เพราะว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว โอ้โห เพราะฉะนั้นเราก็เลยถูกผูกมัดกันไว้ในโลกแห่งนี้ เนี่ยไม่ใช่การลาก่อนหรอกนะ เราจะเกิดใหม่ใช่ไหม เราจะได้อยู่ด้วยกันไงล่ะ ช่วยรอจนกว่าจะถึงตอนนั้นได้หรือเปล่า เธอจ้องฉันน้ำตายังนองหน้าอยู่เหมือนเดิม ได้ค่ะ ฉันจะรอที่นี่นะคะ จนกว่าจะถึงวันที่คุณ กลับมาหาฉันอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะรอตลอดไปเลย ดีมาก ดี ตอนนี้เธอจะได้มีชีวิตต่อไป เราโกหกสินะ เราก็พูดไปงั้นแหละ อย่างนี้ป่ะ ฉันค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ โลกที่ต้องฝืนทน อดกลั้น เราน่าจะพูดไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันดันเรียวอ่ะ อันนี้ทูเอ็นเหรอ กอด แล้วน้องเขาจะฆ่าเราทำไมวะ เพื่อให้มันรีเหรอแบบเหมือนว่าถ้าอยู่ไปอย่างนี้สุดท้ายมันก็จะจบแบบนั้นอยู่ดีก็ฆ่าซะเลยจะได้เจอกันใหม่อย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยเราพยายามจะฆ่าน้องด้วยเหมือนกันอ่ะ ไม่แต่ยังไม่รู้เลยนะว่าทำไมถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรเกิดใหม่แล้วอย่างนี้ได้แล้วแบบ เพราะอะไรอ่ะ คือในความเป็นจริงเราก็น่าจะแค่แบบพูดไปงั้นแหละแล้วก็ตายไปแล้วก็จบปะอุ้ย ฉันได้ยินเสียงดังอะไรไม่รู้ รอบตัวฉันทุกคนดูยุ่งวุ่นวายกันหมด นี่รูทไหนแล้วเนี่ย ฉันตรงข้ามกันยืนอยู่คนเดียวไม่รู้จะไปไหน ฮะ อันนี้มาเรียวเหรอ ตั้งแต่วันที่ฉันสูญเสียคุณไปฉันก็ไม่เคยเหมือนแก่ขึ้นเลยมาเรียแน่เลย ฉันรู้สึกเศร้าทุกๆวันที่ถูกทิ้งไว้ให้ไหลไปในกระแสของเวลา อย่างที่เคยสัญญาไว้ว่าคุณจะโผล่มาจะกลับมาหาฉันอีกรอบใช่ไหม ฉันดีใจนะ ขอบคุณพระเจ้าแต่นั่นน่ะเป็นข้อผิดพลาด ทุกครั้งที่หลังเจอกับฉันน่ะคุณจะตายด้วยเหตุอันน่าเศร้าเสมอ โอ้แสดงว่าทุกครั้งก็จะตายหลังเจอกันเงี้ยหรอ Butterfly Effect เนี่ย เราได้เจอกันหลายครั้งแล้วล่ะนะหลังจากนั้นน่ะ แต่ทุกครั้งคุณก็ตายด้วยอุบัติเหตุเสมอเลยอะ เนี่ยคือคำลงโทษการลงโทษจากพระเจ้าใช่ไหมที่ฉันน่ะฝันใหญ่เกินไป ฉันทำผิดหรือเปล่านะฉัน ขอโทษนะครับ Cutscene again ฉันได้ยินเสียงข้างหลังแล้วก็เลยหยุดหันไปคุยป่ะ หืมนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงนี้นะแต่ฟังดูคุ้นจังเลย ฉันอยากจะร้องไห้ อ้าว อะไรวะ ฉันไม่หันไปหรอกถ้าฉันไม่หันไปมันจะไม่มีอะไรมันจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างไหมเอาแสดงว่ารู้เป็นเราทัก มันจะจบลงไหมความชั่วนิรันดร์บ้าบอเนี่ย เมื่อกี้ทักฉันเหรอคะ เย้ ฉันก็พูดซ้ำไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า ฉันก็รักโลกนี้อยู่ดี โลกที่มีเธออยู่ดีอย่างเงี้ยหรอ เพราะว่าฉันรักคุณ เงี้ มันอาจจะฟัง ดูแปลกนะที่ฉันเป็นคนพูดแบบนี้แต่ว่า คุณเกาหัวแบบเขินๆแล้วเหมือนพยายามจะพูดอะไรออกมา เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย โคตรมุกจีบหญิง ค่ะเราเคยเจอกันแล้วนะ ตอนที่คุณเป็นทหารก่อนที่คุณเคยเป็นนักเขียนนิยาย ฮะ ฉันรอคุณมาตลอดเลยนะ ฉันรอ แล้วก็จะรอไปตลอดเลย ทูเอ็นว่า โอ้โหโลกที่แบบต้องฝืนทนก้ำกลืนและเฝ้ารอเธอในทุกๆชาติไป ขอบคุณที่เล่นครับขอบคุณเช่นกันครับที่ทำเกมออกมา งุ้ย อ่ะเดี๋ยวขอเก็บมันก็คงไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าอยากเก็บอะ คือปกติถ้าเราไม่คุยกับเขามันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละก็จบไป แต่นี่มันหมายความว่าเราจะได้มีชีวิตปกติแล้วยาวจนตายจนไปเกิดใหม่แล้วเจอเขาอีกหรือเปล่า ถูกไหม ฉันไม่คุยดีกว่า จะให้พูดอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจจะพูดจะคุยซะหน่อยฉันก็ไม่มีอะไรเนาะ จะให้คุยอะไรกับคนที่แปลกหน้าหรอ ฉันก็รีบออกไปจากร้านเกม ไม่รู้อยากทำอะไรหรอกนะหลังจากนั้นอะ อู้ ฉันมั่นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันแบบเหมือนพบกันแล้วก็คบกันสมัยเรียนมหาลัย ตอนนี้ฉันเป็นพ่อคนแล้ว อุ้ย โอ้โห ลบมาเล่นอันนี้หลังจากอันเมื่อกี้อย่างเจ็บ มันอาจจะเป็นชีวิตที่น่าเบื่อธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าทุกๆวันน่ะฉันมีความสุขแล้วก็รู้สึกเติมเต็มมากเลยล่ะ รู้สึกดีที่ได้เห็นลูกของฉันวิ่งเล่นกันในสวน My Children แปลว่ามีมากกว่าหนึ่ง ฉันก็แอบงงนะว่าฉันมาถึงตรงนี้ได้อย่างไง ฉันก็บิดขี้เกียจสักทีนึง มองไปที่ม้านั่งรอบสวนจนนั้นตอนนั้นเองฉันก็เห็น ผู้หญิงที่ฉันเห็นวันก่อนตอนนู้น อุ้ยน้องโกรธปะเนี่ย เธอจ้องฉันกลับ แล้วเธอก็ดูเหมือนเดิมไม่แก่ขึ้นเลยสักนิดแต่ตอนนี้เรามีอายุประมาณนึงแล้วเนาะ ฉันร้องไห้เลยเมื่อเห็นเธอ อ๋อเหมือนฉันจะเสียใจสินะ ฉันไม่ได้คุยกับเธอ ฉันก็เลยเสียใจอย่างนั้นเอง ฉันเดินเข้าไปหาเธอ แม้ว่าจะแอบคิดว่านี่เป็นไอเดียที่แย่ ฉันกำลังจะต้องสูญเสียทุกอย่าง แต่ว่าฉันก็ การพังทลายของชีวิตปกติธรรมดา เอ้า คือนึกว่าน้องอาจ ไม่รู้ดิแอบคิดอยากให้อันเนี้ยเป็น to end เว้ย คือนึกออกป่ะว่า ถ้าเราจะต้องเจอเขาไปเรื่อยๆเราก็จะตายทุกครั้งอะน้องอะควรจะหยุดมาเจอเราเว้ย แล้วแบบเฝ้ามอง คือมันควรจะเป็นช็อตแบบ ไม่รู้อะเลี้ยงลูกเหนื่อยแล้วแบบหลับบนมานั่งอะ แล้วน้องอะก็แบบมายืนมองเราแบบ อันนี้ภาพในหัวเลยนะ เหมือนยืนมองเราแบบครั้งสุดท้ายอะ หรืออาจจะแบบมีลูบหัวนิดนึงว่าแบบเขาแต่งงานมีครอบครัวมีความสุขโดยไม่มีเราก็ดีกว่าหรือเปล่า แล้วก็หายไปเลยอะ แล้วก็จบคำสาป ปึ๊บ to end อันนี้มันจะไอ้นี่มากเลยนะนึกออกปะ แบบ เก็ตปะคืออยากให้อันนี้เป็น to end ถ้าทำได้ <laughs> โอเค อันสุดท้าย อะไรวะ จำไม่ได้ละ เอ๊ะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิม รู้เดิมเนาะ โอเค ก็น่าจะครบแล้วนะทุกคน สำหรับ everything ในเกมนี้ แต่อยากให้เมื่อกี้มัน to end จริงๆนะ แบบมาลาแล้วก็ไปแล้วก็แบบว่า จบแล้วอะไม่ต้องฆ่าเธอ แล้วเธอก็ไม่ต้องฆ่าฉัน แล้วเธอก็มีความสุข แล้วเราก็ไม่ต้องเจอกันอีก นึกออกปะ เอาเดี๋ยวมันไม่ปวดตับใช่ไหม โอเค โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเกม Eizoku Suru Sekai นะ โอเค หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ไมรีนไปก่อนแล้ว บายบาย สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย